โอเค จากคราวที่แล้วที่เราดู National Raiden Team นะครับ คราวนี้ เราจะมาดูว่าเราจะผ่าน Abyss รอบนี้นะครับ 2.1 ยังไง ให้ได้ 9 ดาว วิธีการปั้นง่ายๆ ถ้าคุณมี Raiden อันนี้สำหรับคนที่มี Raiden นะ เพราะมันจะง่ายมาก คือเราต้องปั้นทีมRaiden National ก่อนเนาะ อย่างที่บอกนะครับ เมื่อเราได้ทีมตรงนี้เนี่ย ผมจะโฟกัสที่ชั้น 12 ก่อนนะครับ ชั้น 12 เนี่ย หลักๆเลยเนี่ย มันจะมีอยู่ 3 จุดที่ยากสำหรับมือใหม่ ถ้าใครที่เล่นมาพอสมควรแล้ว มีตัวที่ทำ damage 2ทีมแน่ๆแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ยากเกินไป แต่ตรงนี้ผมมาดูห้องแรกนะ ห้องแรกเนี่ยจะเป็นม็อบทั้งสองเลย แต่ชั้นบนรวบได้ ชั้นล่างรวบไม่ได้นะครับ เพราะงั้น เราจะเอาตัวรวบไว้ข้างบน ส่วนครึ่งล่างเราจะเน้นตัว damage ถ้าสมมุติว่าคุณมี Raiden National Team ให้เอาไว้ห้องล่าง ห้องบนให้แนะนำซูโคด Carry จะง่ายนะครับ อพอมาดูห้องที่ 2 ห้องที่ 2 เนี่ยข้างบนเป็นมากุเกงกิ ซึ่งเป็น DPS ที่สำหรับเราต้องทำทีม DPS สำหรับมอนเดี่ยว ส่วนห้องล่างจะเป็นเมเดนแล้วก็ฟาทุยซิซิเมก น้ำแข็ง ข้างบนก็เอา Raiden National Team มาลงนะครับ ครึ่งล่างเราจะใช้ทีมรวบและเป็น ทีมที่จัดการพวกฟาทุยได้ง่าย เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่ง ส่วนห้องสุดท้ายห้องบนลูนกา2ตัว เป็นอะไรที่ไม่ยากเกินไป ถ้าคุณจัดมาดี set up ทีมมาดี มันจะจบภายในประมาณไม่เกิน 40 วิ ส่วนห้องล่างถ้าคุณมี National Raiden ก็เอาทีมนั้นลงเลย คราวนี้เรามาดูว่าสำหรับมือใหม่เนี่ย เราจะวางแผนยังไงให้ได้ 9 ดาวเต็ม ถ้าเล่นแบบ Set Up Run นะครับ ไม่ใช่ Bullet Run ถ้า Bullet Run คือทีมเดียวรอบเดียว แต่ถ้า Set Up Run เนี่ย เราจะต้องเล่นถึง 3 รอบเลยทีเดียวสำหรับคนที่มี ทีมไม่เยอะนะครับ คราวนี้มาดูก่อนว่าเราจะจัดการยังไงเพื่อที่จะให้ผ่านทั้งหมด มันมี trick อยู่ที่ว่า คุณเข้าใจระบบมันหรือเปล่านะครับ อันดับแรกผมพูดถึงพรจันทรารอบนี้ก่อน เฉพาะรอบนี้นะ เมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับ พลังโจมตีของตัวละครจะเพิ่มขึ้นทุกตัวเลย 6.5% หมายความว่ารอบนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ ulti คุณจะได้ attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 6.5% buff นี้อยู่ 15 วิ แล้วถ้าคุณใช้ภายใน 15 วิ มันก็จะซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ 7 หมายความว่าถ้าใช้ครบคุณจะมี attack เปอร์เซ็นต์โบนัสถึง 5.5% ซึ่งเยอะมากๆนะเท่ากับ นาฬิกา Attack ได้เลย คราวนี้ ทำยังไง เราต้องการใช้ท่าไม้ตายได้บ่อย เพราะงั้นนาฬิกาเราสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็น Energy Recharge ได้ นะครับ เพื่อให้เราสามารถวน ulti ได้ไวขึ้น คราวนี้เรามาดูว่า เมื่อเราได้ buff เนี่ย ตัวนี้เราควรจะต้องทำให้ได้นะครับ ถ้าทำได้ทีมเราก็จะเก่งขึ้นเยอะมาก ตัวนี้มันอวยไรเดนแหละ เพราะว่าไรเดนเนี่ยสามารถแจก Flat Attack Flat Energy ให้กับทีมได้ง่ายนะครับ แล้ววน ulti ได้ไว แล้วก็ยังอวยเซต Emblem ซึ่งถ้าใครใส่ก็รู้อยู่แล้วว่าได้ Energy Recharge แถมยังไม่พอถ้าใครใช้ไฟฟ้า ก็ได้ อนูธาตุเพิ่มขึ้นอีกทำให้สามารถ รี ulti ได้ไวขึ้น โอเค อันนี้ไม่เท่าไหร่เนาะทำความเข้าใจมันให้ได้ก่อนนะครับ ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 เราจะใช้ Setup Run ในรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นห้องแรกเนี่ย เอาง่ายๆก่อนเลย คุณมีตัวอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าคนที่เล่นใหม่เนี่ย ก็จะมี 5 ดาวประมาณตัวหนึ่ง คิดว่านะครับ แล้วก็จะมี 4 ดาวเป็นส่วนใหญ่ ตัวที่เรามีแน่ๆ 4 ดาว ยืนพื้นก็ถ้ารอบนี้นะ ใครเปิดกาชารอบนี้ก็หาชิงชิวได้ง่ายนะครับ หาโรซาเรีย ยังพอหาได้อยู่ หาโรซาเรียยังหาได้นะครับ แล้วก็ยังพอที่จะหา เวโดได้นะครับ ส่วนตัวฟรีที่ยืนพื้นเลยก็จะมีเนี่ยเป็นเบนเน็ตก็หายากแล้วนะ แต่คิดว่าหลายคนก็น่าจะมี นะครับ อันนี้ถ้า คุณมี Raiden National ก็คือหมายถึงว่าคุณต้องมี 4 ตัวนี้ นะครับ ยืนพื้น อันนี้เป็น condition แรกสำหรับคลิปนี้นะ ต่อไปนะครับเรามาดูกันว่าเราจะจัดทีมยังไง ถ้าเราเซตว่าตัวไหนเจอบอสเราจะใช้ทีมนี้ ส่วนตัวไหน ที่ ไม่ใช่บอสชั้นไหนที่ไม่ใช่บอสนะครับบนหรือล่างเนี่ยเราก็จะเอาทีมรวบ เป็นซูโครสยืนพื้นไว้เลยนะครับ ควรจะมี เพราะว่าถ้าไม่มีตัวรวบเนี่ยลำบาก ถ้าคุณมีเบนเน็ตก็ใช้เบนเน็ตครับ เอ้ยถ้าคุณมี ไม่ใช่เบนเน็ตสิ ถ้าคุณมี ทำไมผมเบนตี้เวนตี้เวนตี้คุณก็ใช้เวนตี้เวนตี้รวบได้ดีกว่านะครับ แล้วมันมีจุดที่ง่าย คราวนี้ ห้องบนสำหรับ 12-1 ห้องบน มันเยอะมากเลยเนาะมอน เพราะงั้นเราจะทำยังไงให้มันง่ายนะครับ มาดูกันดีกว่า นี่เลยเวนตี้ถ้าคุณมีนะ เวนตี้นะครับ แล้ว ส่วนที่เหลือ คุณควรจะเป็น ulti ที่อยู่สามารถวางพื้นได้อย่างเช่นนี้ นะครับ ถ้ามีซูโคสร่วมด้วยก็ ไวเลย เนี่ยนะครับ เวนตี้ซูโครสไปตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ถ้าเราจะไม่ยุ่งกับ Raiden National เลยเนาะก็เป็นฟิตก็ได้เนี่ยง่ายมากเลย สมมุตินะ ผมคร่าวๆให้ดูก่อน นะประมาณนี้ เริ่มมานะครับ สิ่งที่เราพวก buff พวกนี้ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับ เลือกสักอันก็ได้ หลักการก็คือ เมื่อคุณกด เริ่มนะครับ ให้วิ่งไปข้างหลัง ดูนะครับ ใช้ฟิตบินไปจะง่ายที่สุด กด Q เลย บินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เวนตี้รวบ เสร็จ เอาซูโคสรวบมาอีก แค่นี้แหละครับ แล้วก็ซูโคสยิงเหมยด้วยโอเค ยิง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  ยิงกระจาย จบ หนึ่ง wave แล้วนะ ต่อไปวิ่งถอยหลังกลับมาจุดเดิมครับ แล้วก็ รวบ ซูโคส ไอตัวซามูไรเนี่ย ถ้าคุณใช้ซูโคสดีๆ มันจะเด้งขึ้นฟ้านะ แล้วมันก็จะไปติด ulti ของเวนตี้พอดีเลย ซึ่งง่ายมากนะครับ อันนี้ห้องแรกเนาะ โอเค ถ้าคุณจะเก็บ ก็จบภายในระยะเวลาแค่ ไม่กี่วิ นี่คือ trick ของห้องแรก ประมาณนี้คราวนี้ มาดูอีกครั้งหนึ่งถ้าดีแต่เรามีคาซึฮะ จะทำยังไงให้เร็ว ซูโคส แล้วก็คาซึฮะนะครับ เรายืนพื้นห้องล่างเป็น National นะ ไลเดนโอเค ข้างบนเนี่ยจะทำยังไงไม่มีเวนตี้ มันก็ยากขึ้นหน่อยนะ แต่มันไม่ได้ช้าเลยนะครับ ถ้าคุณมีโรซาเลีย ผมจะแนะนำโรซาเลียเข้ามา แล้วถ้าคุณมีอีกตัวหนึ่งเป็นน้ำ อย่างเช่น น้ำเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีแล้วกัน ผมเอาเป็นน้ำแข็ง2เลย นะครับ มาเรามาดูกันว่าจะทำยังไง มาเริ่ม อันดับแรกเลยเหมือนเดิมนะครับ วิ่งตรงไป ข้างหลังเลยนะครับ ไปข้างหลัง2ตัวเนี่ย แล้วหันกลับมาโยนรวบ ต่อมาคาซึฮะนะครับ วิ่งมาตรงกลางระหว่าง2ตัวนี้ รวบมันเข้ามา รวบมันเข้ามาเสร็จโรซาเลียยิง แล้วก็คาซึฮะ ulti จากนั้น ulti Q E ของคาซึฮะจะเต็มพอดี เรารวบมันเข้ามาด้วยกัน แล้วก็ชงหยุน ปึ๊บแล้วก็รวบมา พยายามรวบมันเข้ามาให้อยู่ในวงของตรงกลางนะครับ เราจะ วางแผนได้ง่าย แล้วเราจากนั้นเราก็ กระจายรัวๆเลยครับ น้ำแข็งเนี่ยอยู่นานอยู่แล้ว อ่ะจบเซตแรก เซตที่2ดูดมันเข้ามาก่อน นะครับ แล้วก็ ulti ของ ซูโคส ulti 2ตัวนี้พร้อมกัน แล้วก็ Q จากนั้นดูดมันเข้ามา แล้วก็สู้กระจายรวบ ทีมนี้อาจจะช้ากว่าเวนตี้พอสมควรนิดนึง อันนี้ผมไม่ได้ใส่ damage เข้าไปเยอะนะ จบ ภายในนาทีหนึ่ง ถือว่าโอเคนะครับสำหรับห้องแรก มาดูห้อง 2 กันบ้างนะครับ หลักการก็คือ วิ่งไปถึงตรงนี้นะครับ กดเริ่มให้คุณตรงไปข้างหน้าจะเจอ Eye of Storm แปะไฟแล้วก็ใช้ดาบน้ำ ชิวๆนะครับ จากนั้น ulti ทุกตัว แล้วก็ใช้ไรเดนจัดการ Eye of Storm ก่อนเลยนะครับ ดูนะ ปึ๊บ นี่ก่อนเลยเนาะ ใช้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ไม่ทันเนาะ แล้วก็นี่ไรเดน พวก Specter มันจะวิ่งมาหาคุณเองนะครับ จังหวะนี้ก็จัดการ Specter ไปด้วย อันนี้มันจะกลับมาลงมาให้เราโจมตีอีกทีหนึ่ง ก่อนที่มันจะบินขึ้นไป ก็สักหน่อยสักดอกสองดอกเนาะ ใครมี ulti ใช้ใช้เลยนะครับ ไม่ต้อง ขี้เหนียว เนี่ย ก็พอมันลงมา จัดการเลยครับ เนี่ยอย่าให้มันขึ้นไปได้โอเค เท่านี้ก็จบ
Rain outlines your
โอเค ulti ใช้ใช้เลยนะ อันนี้เราโฟกัสไปที่เจ้านี่ก่อน แล้ว ตัว Specter จะบินมาหาเราเองนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งหามัน เราเอาตัวใหญ่พอนะครับ พยายามเก็บ ulti ให้วนให้ใช้ได้หมดนะครับ ติด cooldown ไม่เป็นไรใช้ไปก่อน
Torn to oblivion. Rain cutter. Rain outlines your.
เนี่ยถ้าเราเก็บ stack ครบ เราจะเห็นเวลาเราตีธรรมดาเนาะจะมีเหมือนเงินสุญญากาศขึ้นมา
Inazuma shines eternal.
ตุ่มๆทันแบบเฉียดฉิว คือถ้าสมมุติว่าห้องแรกคุณทำมาดีนะ ห้องล่างคุณก็จะสบาย เพราะงั้น ถ้าห้องแรกคุณจบภายในนาทีหนึ่งได้นะครับ ห้องล่างคุณก็จะสบายหน่อย อันนี้ห้องแรกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างยากนะ ถ้าคุณจะเอาไรเดนทีมลงข้างล่าง แต่ถ้าคุณจัดบิวดีๆ แบบเอาตัวธนูมาสักตัวหนึ่ง เวลาตัว Eye of Storm บินขึ้นฟ้าก็จะสะดวกกว่า อันนี้คร่าวๆสำหรับห้องบนล่างนะครับ หลังจากเราผ่านห้องแรกมาแล้วนะครับ ห้องนี้เรา set up run นะ เราจะเอาไรเดนขึ้นมาชั้นบนทีมไรเดนนะครับ แล้วทีมชั้นล่างเนี่ยสำหรับเก็บกวาด เรามาดูกันว่าเราจะจัดการยังไงกับ ทีมข้างบนนะครับ ทีมข้างบนเนี่ย damage ไม่ต้องเยอะ หลักๆอยู่ที่เซียงหลิงนะครับ หลักๆเลยเซียงหลิงชิงชิว นอกนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมี damage ก็ได้ แค่แปะธาตุก็พอ หลักการนะครับ วิ่งเข้าไปเลย เราเสียเวลา 10 วิกับมากุ จังหวะนี้นะครับ โยนหมีเซียงหลิงไว้ก่อนเลย ปึ๊บ จากนั้นก็ ulti เบเนต ulti เซียงหลิงนะครับ แล้วก็ iframe หลบด้วย
Rain cutter.
ulti ของชิงชิว
Rain outlines your fate.
นะครับ แล้วก็ไรเดน ฟัน
Inazuma shines eternal.
สังเกตนะไรเดนผมประมาณ 60,000 ก็ได้ buff มาจากเพื่อนๆด้วยนะครับ buff Abyss ด้วยนะครับ Abyss รอบนี้ถ้าเราวน skill ดีๆนะ damage ได้เยอะเลยนะครับ เพราะเราได้ buff attack มา จากนั้นเก็บทุกคนนะครับให้ครบก่อน ติเซียงหลิงหลบ iframe แล้ว ก็
Let me weave you a verse. Huh?
ชิงชิว ไรเดน ก็ iframe ไรเดนหลบนะครับ
You shall perish.
เราสามารถทำแบบนี้ ได้จบภายในน่าจะนาที 20 แบบชิวๆสบายๆนะ ถ้ามันหลบด้วย
Illusion shattered. No my soul.
iframe หลบ
Rain cutter. Torn to oblivion.
ครับชิวๆเลยก็น่าจะภายในนาที 30 ได้สบายๆนะครับ นี่ เรียบร้อย ห้องล่างเนี่ยหลักการหลักๆเลย สังเกตนะครับ ให้เราวิ่งไปที่จุดเริ่มเนี่ยแล้วหันหลังกลับ หันหลังกลับนะครับ มาที่ซิลซิเมตน้ำแข็งซึ่งจะเกิดข้างหลังเรา กดตรงนี้นะครับ จากนั้นโยน ulti ลงตรงนี้เลย โยนไปเลยนะครับ เราวิ่งล่อมาตรงนี้ เห็นไหมครับซิลซิเมตทั้งสองตัวเนี่ยจะมา อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็นี่แหละบาบาร่านะครับ หลังจากนั้นเราดึงมันเข้าหากันอีกหน่อย เราจะใช้ กระจายนะครับเป็นหลัก เรามีบาบาร่าอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราใช้ ulti ของ แมวน้อยไดวาน่าด้วยนะครับ ระหว่างที่มันจะ warp หนีแล้วก็ เติมเข้าไป เติมเข้าไปหน่อย เติมน้ำแข็งเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็โยน ulti จังหวะนี้นะครับ วนกลับมาแช่แข็งมันไปเรื่อยๆ
Absorption test.
จนถึงจุดหนึ่งมันจะเริ่มแช่แข็งไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ต้องระวัง
Can't handle your drink.
แต่ไม่เป็นไรเวลาเราเหลือเยอะเพราะว่าห้องแรกเราทำมาดีนะครับ กระจายไปเรื่อยๆกระจายไปเรื่อยๆถ้าสายชำนาญธาตุซูโคสเนี่ยกระจายทีหนึ่งก็ประมาณ 6,000 ละ 6-7,000 นะครับ ราวๆนั้นสบายๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเราก็แช่มันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละหลายคนจะรำคาญว่าเอ๊ะมันวาร์ปเก่งจังเลยใช้วิธีนี้นะเนี่ยเราเหลือเวลาเหลือเฟือเลยครับ ตาย กระจายอีกหน่อย เรียบร้อยแล้วนี่คือวิธีจัดการกับห้องนี้โดยใช้น้ำแข็งจัดการน้ำแข็งนะ หลังนะครับ ก็วิ่งเข้าไปทักทายสวัสดีจ้าโยน จากนั้นนะครับเป็นติมาทางนี้นะครับ แล้วก็ยี้อยู่ โอเค จากนั้นมันจะมารวมกันใช่ไหม หลักการก็แค่นี้แหละเราไม่ต้องการให้มันเสกน้ำแข็งเกาะน้ำแข็งออกมานะครับเพราะถ้ามันเสกเกาะน้ำแข็งออกมาเนี่ย จะลำบากเราละ โอเค พบ รวบ แช่แข็ง นะครับแช่แข็งแล้วก็จ่ายรัวๆเลย แข็งไปเรื่อยๆจ้าพี่น้องไม่ต้องทำอะไรจ้าแข็งไป โอเค ถ้ามีเวนตี้ก็สบายหน่อยใช่ไหม รวบอีกรอบหนึ่ง นี่แหละบาบาร่าซีซั่นนี้บาบาร่าสุดยอดมากนะบอกเลย ใครที่คิดว่าบาบาร่าไร้ประโยชน์มาตลอดเนี่ยผมบอกเลยซีซั่นนี้สุดยอดเลยล่ะ โอเค เวนตี้ ไม่ต้องลงแล้วครับนอนไปนะ โอเค บาบาร่าช่วยด้วยนั่นแหละ คือถ้าสมมุติว่าคุณก่อน1 นาทีครึ่งนะสบายๆเลยครับผ่านแน่ๆจบ เห็นไหม โอเค มาถึงห้องสุดท้ายนะครับผม set up มาเป็นไฟน้ำแข็งเนาะ หลักการก็คือ ใส่เกราะก่อนนะครับโยนนี่ก่อนเลยแล้วก็ ulti ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็วนเราใช้กระจาย หลักๆ เราจะเอาให้จบภายใน1 นาทีแล้วห้องนี้เพื่อที่จะไม่ง่ายจะได้ผ่านง่ายๆนะครับ หลักๆแค่นี้แหละเอาตัวอะไรก็ได้ถ้าคุณไม่มีตัวพวกนี้คุณเอาตัวอะไรก็ได้ที่ผ่านให้ได้ภายใน1 นาทีหลักการผมต้องการแค่นั้นถ้าผ่านได้นะสบาย 1 นาทีนะครับ ตั้งเป้าไว้ประมาณนี้ โอเค ได้ละ ต่อไป damage คุณต้องดีพอสมควรนะห้องนี้ เพราะว่าห้องนี้ DPS check ค่อนข้างเยอะ หลักการก็คือเราจะ ulti ให้ครบและเอาไรเดนปิดนะครับ โอเค ดู
Let me weave you a verse. Know my soul. Huh? Let's light it up. Everybody stand.
จังหวะนี้นะครับ ulti ให้ครบเลย แล้วพอมันจะลงก็ ใช้ iframe
Inazuma shines eternal.
จะได้ไม่เสียเวลา ฟันสัก4-5ทีก็พอละ แล้วก็เปลี่ยน
Shine down.
เพราะว่าหลักๆเรา damage เราไม่ใช่อยู่ที่ไรเดนนะครับ เราต้องการเก็บให้วน ulti ให้ได้ไวที่สุด นั่นสำคัญที่สุดเลย
Rain outlines your fate. Huh? Let's light it up. I'm going in. Illusion shattered. Let me weave you a verse. Torn to oblivion.
คราวนี้เรามองหาตัวที่ ลูกบาศก์มีสัญลักษณ์ล้อมด้วยวงแหวนเนี่ยนะครับ นี่คือตัวที่เราต้องตีเพื่อจะให้มันเปลี่ยนเฟส
Shine down.
ก็ไม่มีอะไร วน ulti ไปเรื่อยๆครับ
Teamwork is strength. Inazuma shines eternal.
ถ้าคุณเหลืออยู่1 นาทีนะครับ ก็น่าจะทันแล้วล่ะสบายๆจากนั้นเรามาตีตัวที่เป็นไฟกระพริบนี่ ก็วนไป
Rain outlines your fate.
วน ulti ไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทัน
Now you shall perish.
เนี่ยคุณวน ulti ไปเรื่อยๆนะครับ แค่นั้นแหละ iframe หลบก็
Illusion shattered.
หมุนปิดท้ายด้วยอะไรเนี่ยจบ
Inazuma shines eternal.
ทันแน่นอน เรียบร้อยเห็นไหม อันนี้คือเราปั้นง่ายๆแบบนี้นะครับต่อไปมาดู Artifact คือ Artifact ทั้งหมดเนี่ย ผมใช้โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ถึงจะเปลี่ยนตัวผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะมาดูกันดีกว่า เริ่มจากตัวแรกนะครับเบเนตหลักการของเบเนตผมเคยพูดไว้แล้ว เราต้องการ heal แล้วก็ buff แค่นั้น เพราะงั้นผมใส่ Feathering Design เพื่อเอา Flat Attack นะครับที่เบเนตแจก Artifact ก็ใส่ No Base แค่นี้นะครับ ไม่ได้อะไรเลย เนี่ยผมไม่เน้นอัตราคีความแรงคีอะไรเลยนะครับ เน้นแจก buff แค่นั้น กลุ่มดาวก็แค่หนึ่งใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเซียงหลิง เซียงหลิงผมอัพให้โหดที่สุดเท่าที่ผมทำได้ ผมใส่ Dragon Spy นะครับ เพราะว่าผมเป็นอาวุธ5ดาวตัวเดียวที่ผมมี แล้วก็ใส่เซต Emblem นะครับ ส่วน stat ก็อัตราคี8 58 ความแรงคี84 นะครับ Attack ประมาณ 2003 มั้ง 2002ราวๆนี้ แล้วก็ได้แฟตจากเบนเน็ตก็จะแรงขึ้นอีกพรสวรรค์ก็เน้นไปที่ไพโรนาโดนะครับ ต่อไปไรเดนอย่างที่บอกผมใส่ฟาร์โมเนียสแค่นั้นต้องการแจก Energy เป็นหลัก สถานะ ครีผมไม่ได้สนใจเลยความแรงครีก็ไม่สนใจเหมือนกันโจมตี1,800นะครับ artifact เนี่ย ดูสิ ผมไม่ได้สนใจเลย ผมมองตรงนี้เป็นหลักดูนะ ฟื้นฟู เพราะผมต้องการแจกแฟลตให้ได้เยอะที่สุด พรสวรรค์ก็ตามที่เห็น 668 นะครับ กลุ่มดาวศูนย์ ต่อไปชิงชิว ชิงชิวแซกซอสนะครับสองน้ำสอง Noblesse กลุ่มดาวสี่ยังไม่หกเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้ละพรสวรรค์เน้นไปที่ Rain Cutter stat ก็เท่านี้ครับไม่ได้อะไรเยอะเลยนะ จงลี่เอามาใส่โล่อย่างเดียวเลย เนี่ย Black Tassel นะครับ Artifact <laughs> มัวๆเลยไม่ได้สนใจเลย ผมเอามาเน้นเนี่ยดูนะ HP หัวก็ HP อย่างเดียวเลย เอาถึงเพราะว่านี่ขนาดแบบว่าไม่ได้ปั้นมากนะ พลัง HP แค่ 37,000ถ้าคนปั้นจริงๆ น่าจะ 50,000ได้นะครับ อันนี้อัตราคีความราคีไม่สนใจ ผมไม่ได้เอามาทำอะไร เอามากันอย่างเดียว หลักการของ unit นี้คือโล่ โอเค ต่อไปตัวที่ใช้นิคาซึฮะ ถ้าผมเคยเอาลงเนาะ มันก็จะเป็นสาย EM อย่างอื่นไม่ได้สนใจเลย EM อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ผมได้เอาลงหรือเปล่า ไม่ได้เอาลงเนาะซูโคสก็ EM อย่างเดียวใส่นี่ แซกแฟกเมนโอเคอัตราคิไม่ได้สนใจ สนใจชำนาญธาตุอย่างเดียว กลุ่มดาวสี่พรสวรรค์ไม่ได้ถ้าไม่ได้อัพอะไรเลยเวนตี้เวนตี้อาวุธห่วยๆแล้วก็ใส่สีสองลมสองกา เพราะว่าลมผมหมด <laughs> ก็เลยไม่ได้เอามาใส่ให้ คือหลักๆ ผมเอาไว้รวบอะแค่นั้นเองหลักๆคือรวบนะครับ ต่อไป นี่อันนี้จัดเต็มหน่อย อันนี้ใส่หอกปลานะครับ แล้วก็ สถานะ ประมาณ 443 จริงๆเยอะไปด้วยมั้ง ถ้าใช้ 2 น้ำแข็งนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ประมาณนี้แหละ อาวุธนี่นะครับ ได้มาอีก คลีเพิ่มมาอีกนี่ Artifact ก็2วิสาด แล้วก็2ปลา ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย จริงๆ โนเบสดีกว่า พรสวรรค์ก็ประมาณนี้ เพราะผมเป็น C5 มันก็เลยแรงหน่อย ถ้าใครไม่มีก็บิวยากหน่อย เยอะหน่อยนะครับ อันนี้เดียวน่าที่ผมใช้ ก็ใส่แซกโบนะครับ Artifact เน้นเลือด กลุ่มดาว 6 แหละ พรสวรรค์ประมาณนี้ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ อันนี้ชงหยุนที่ใช้เล่นเนี่ย อันนี้ใช้ดาบ BP เนาะ ประมาณนี้บิวประมาณนี้นะครับ จริงๆแทบไม่ต้องใส่อะไรมากมายเลย อันนี้ผมลืมจัด ขี้เกียจจัดเอาง่ายๆ จริงๆควรจะเป็น2โนเบส แล้วก็2น้ำแข็ง แต่ กลุ่มดาว 2 อันนี้ไปตัว ดาบแซกนะครับ เพิ่มเน้นพลังงาน ใส่สีไฟฟ้า พอดีฟาร์มเก็บไว้แล้วโชคดีนะ อันนี้ พรสวรรค์ประมาณนี้เนาะ กลุ่มดาว 6 เพิ่งได้มาด้วย ตัวนี้ฟิต ใส่สติงเลต Artifact ก็2 โนเบส 2 Thunder Fury พรสวรรค์แทบไม่ได้อัพเลย นี่ stat ห่วยมากนะ
Another universe
เอาแปะสายฟ้าหลักๆ
found.
อันนี้หยานเฟย หยานเฟยใส่ The Visit ยังปั้นไม่สุดเลย ก็หลักๆเอาแปะไฟเฉยๆนะ ประมาณนี้นะครับ กลุ่มดาว 4 พรสวรรค์ก็แทบไม่ได้อัพเลย บาบาร่า บาบาร่านี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยดีกว่า ใส่ฟาร์มวันนี้จริงๆน่าจะเป็น Dragon นะ Tail of Dragon Slayer Tail of Dragon Slayer แต่ผมขี้เกียจลืมเปลี่ยนอะ Artifact ใส่ Maiden แบบห่วยๆ บวก0 Maiden บวก0 บวก8กลุ่มดาว 6 นะครับ พรสวรรค์ ไม่ได้อัพเลย ได้กลุ่มดาวมาช่วย น่าจะหมดราวๆนี้หมดแล้วเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ผมให้ดูยัง น่าจะให้ดูแล้ว โอเค หลักการนะครับ ถ้าเราทำ bullet run ไม่ได้ ให้เรา set up run นะครับ แล้วห้องที่มีปัญหา ใช้ trick นะ พยายามใช้ trick แก้ไข นะครับ อันนี้ ฝากเอาไว้ละกัน ลองคิดดู เรามีวิธีการเล่นมากมายหลากหลายแบบนะครับ แต่อยากให้โฟกัสไปที่ unit หน้าที่ของ unit สำคัญที่สุด ตัวไหน heal ตัวไหน buff ตัวไหน DPS ตัวไหน sub DPS ถ้าเราจัดได้ถูกต้อง เราจะบริหารทรัพยากรได้อย่างเต็มที่ แค่นี้แหละครับ ขอให้ทุกคนได้ดาวชั้น 12 เต็มหมดนะ เต็มทุกชั้นเลยแล้วกัน ขอบคุณมากครับ